Pray Station, pray together.
สถานีอธิษฐานมาอธิษฐานด้วยกัน
สวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการใหม่ทุกเช้านะครับ วันนี้ผมธรรมรักษ์เที่ยงธรรม ได้รับสิทธิพิเศษ นำพี่น้องมาเข้าเฝ้าพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับในวันนี้เราจะมีการได้มา เข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยพระวจนะของพระองค์ตอนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่10ข้อที่9ถึงข้อที่23นะครับกิจการบทที่10ข้อ9ถึง23ผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ วันรุ่งขึ้นเวลาประมาณเที่ยงขณะที่คนกลุ่มนี้เดินทางใกล้จะถึงเมืองยัฟฟา เปโตรขึ้นไปบนหลังคาตึกเพื่ออธิษฐาน ขณะนั้นท่านหิวอยากจะรับประทานอาหารและในระหว่างที่ยังจัดอาหารกันอยู่เปโตรก็ตกอยู่ในภวังค์ และท่านเห็นท้องฟ้าแหวกออกเป็นช่องมีอะไรอย่างหนึ่งเหมือนผ้าผืนใหญ่ซึ่ง มุมทั้งสี่ถูกหย่อนลงมายังพื้นโลก ในนั้นมีสัตว์ทุกอย่าง ทั้งสัตว์สี่เท้าสัตว์เลื้อยคลานและนกในอากาศ แล้วมีพระสุรเสียงกล่าวกับท่านว่าเปโตร จงลุกขึ้นฆ่ากิน เปโตรจึงทูลว่า ไม่ได้องค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าสิ่งไม่บริสุทธิ์หรือเป็นมลทินนั้นข้าพระองค์ไม่เคยรับประทานเลย และมีพระสุรเสียงมาเป็นครั้งที่สองกล่าวกับท่านว่า สิ่งที่พระเจ้าทรงชำระแล้วเจ้าอย่าว่าเป็นสิ่งไม่บริสุทธิ์ สิ่งนี้ปรากฏถึง3ครั้ง แล้วถูกรับขึ้นไปในท้องฟ้าทันที เมื่อเปโตรยังคิดสงสัยเรื่องนิมิตที่เห็นนั้นว่ามีความหมายอย่างไรในทันใดนั้นคนที่โครเนลิอัสใช้ไปนั้นก็มายืนอยู่หน้าประตูรั้ว หลังจากถามหาคนจนพบตึกของซีโมน พวกเขาร้องถามว่าซีโมนที่เรียกว่าเปโตรพักอยู่ที่นี่หรือไม่ขณะเปโตรตริตรองเรื่องนิมิตอยู่นั้นพระวิญญาณตรัสกับท่านว่านี่แน่ มีชาย3คนมาหาเจ้า จงลุกขึ้นลงไปข้างล่างและไปกับพวกเขาเถิด อย่าลังเลใจเลยเพราะว่าเราใช้พวกเขามา เปโตรจึงลงไปหาคนเหล่านั้นกล่าวว่านี่แน่ข้าพเจ้าคือคนที่พวกท่านตามหาพวกท่านมีธุระอะไรหรือ เขาทั้งหลายจึงตอบว่านายร้อยโคเนลิอัสเป็นคนชอบธรรมและเกรงกลัวพระเจ้า และเป็นคนที่มีชื่อเสียงดีในหมู่พวกคนยิว โคเนลิอัสผู้นี้ได้รับคำบอกจากทูตสวรรค์บริสุทธิ์ให้มาเชิญท่านไปบ้านเพื่อฟังถ้อยคำของท่านเปโตรจึงเชิญพวกเขาเข้าไปข้างในและให้พักอยู่ที่นั่น พี่น้องที่รักครับผมเชื่อว่าหลายท่านได้อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้และได้ นึกถึงภาพในเวลานั้นขณะที่เปโตร อยู่ ชั้นบนตึกดาดฟ้านะครับแล้วพระเจ้าก็ทรงสำแดงนิมิตซึ่งเปโตรไม่เคยเห็นมาก่อนมีสัตว์สี่เท้าสัตว์ไร้คลานและมีสัตว์ชนิดต่างๆนะครับที่อยู่ในนั้นซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วคนยิวจะไม่รับประทานสัตว์ที่เป็นมลทินเลยแต่ปรากฏว่าในพระคัมภีร์ตอนนี้พระเจ้าทรงสำแดงให้เปโตรได้ เห็นภาพนิมิตนี้นะครับและบอกว่าจงกินเสีย นะครับเปโตรก็ไม่เข้าใจเพราะว่าโดยธรรมบัญญัติเดิมนั้นถูกห้ามเอาไว้แต่พระเจ้าบอกว่าสิ่งใดก็ตามที่ถูกชำระแล้วจะไม่เป็นมลทินและก็สามารถรับประทานได้ ขอบคุณพระเจ้าที่แม้เปโตรยังไม่เข้าใจในเวลานั้นเลยว่าพระเจ้าทรงสำแดงสิ่งนี้ด้วยเหตุผลประการใดแต่ปรากฏว่าในที่สุดเขาก็เริ่มเข้าใจหลังจากนั้นเมื่อได้พบกับคนของนายร้อยโคเนเลียสซึ่งเป็นคนต่างชาติและคนเหล่านี้จริงๆแล้วถูกมองจากคนยิวว่าเป็นพวกที่เป็นมลทินเป็นคนที่ไม่บริสุทธิ์เพราะเขาไม่ได้เป็นคนของพระเจ้าเหมือนกับคนยิวที่ถูกเลือกสรรและถูกเรียกมาให้เป็นประชากรของพระองค์ ในเวลานั้นคนยิวยังไม่เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างครบถ้วนแท้จริง และเขายังยึดติดอยู่ในธรรมบัญญัติเดิมนะครับและเข้าใจว่าคนต่างชาตินั้นเป็นพวกที่ เป็นเหมือนชนชั้นสองเขาเป็นชนชั้นสูงสุดที่พระเจ้าทรงโปรดได้ประทานสิทธิพิเศษให้เป็นประชากรของพระองค์แต่บัดนี้เปโตรได้เกิดความเข้าใจหลังจากนั้นนะครับเมื่อเขาได้เห็นนิมิตได้พบกับคนของโคเนลิอัสและได้เดินทางไปที่บ้านของนายร้อยโคเนลิอัสและได้เห็นการสำแดงของพระเจ้าผ่านทางคนเหล่านั้นและคนเหล่านั้นก็ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์และได้เห็นพระเจ้าทรงโปรดได้ให้เขาได้มีประสบการณ์โดยฤทธิ์เดชพระวิญญาณบริสุทธิ์แม้เขาไม่ใช่เป็นคนยิวแต่เป็นคนต่างชาติพอถึงเวลานั้นเปโตรบอกอ๋อเข้าใจแล้ว ว่าสิ่งที่พระเจ้าสำแดงนิมิตที่บ้านของเขามันคืออะไร พระเจ้ากำลังจะบอกว่าข่าวประเสริฐนั้นไม่ได้ถูกจำกัดเพียงอยู่แค่ในแวดวงของผู้ที่เชื่อหรือแค่คนยิวในสมัยนั้นที่เป็นประชากรของพระองค์เท่านั้นแต่ข่าวประเสริฐกำลังไปถึงคนต่างชาติพระเจ้ากำลังจะสื่อสารกับเราทั้งหลายให้รู้ว่าพระเจ้าต้องการให้คนทุกชาติทุกภาษาทุกถิ่นฐานทุกชนเผ่าได้มารับความรอดนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงย้ำเตือนกับเปโตรให้เขาเองประกาศและเป็นพยานถึงความรอดของพระเยซูคริสต์ไปถึงนายร้อยโคเนลิอัสและครอบครัวและคนเหล่านั้นที่อยู่ร่วมกับเขาแม้เขาจะไม่ใช่คนยิวก็ตามเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักเราจึงขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้พระคุณของพระเจ้ามาถึงพวกเราทุกคนด้วยเช่นเดียวกัน แม้เราเป็นคนไทย แต่วันนี้เราเป็นเหมือนคนยิวในฝ่ายวิญญาณเป็นเหมือนอิสราเอลในฝ่ายวิญญาณที่ได้รับพันธสัญญานี้ร่วมกันกับเปโตรนะครับและกับคนยิวในเวลานั้นเราทั้งหลายจึงได้รับความรอดโดยพระคุณของพระเจ้าที่มาถึงเราทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงหนุนน้ำใจเราให้ได้เห็นถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ทรงมีต่อคนทุกชาติทุกภาษาเพราะฉะนั้นไม่ว่าพี่น้องจะเป็นใครจะยากดีมีจนจะมาจากไหนจะมีฐานะอย่างไรพระเจ้าทรงรักเราและพระคุณของพระองค์ก็มาถึงเราทุกคนด้วยเช่นเดียวกันเราเห็นสิ่งต่อมาที่ คนในเวลานั้นคือนายร้อยโคเนเลียสแล้วก็ คนที่อยู่ในบ้านของนายร้อยนะครับเขาก็ได้รับประสบการณ์ที่มาจากพระเจ้าด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือนายร้อยโคเนเลียสเป็นคนที่ชอบธรรมและเกรงกลัวพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าพระคุณของพระเจ้าไปถึงทุกคนที่แม้เขายังไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์แต่เขาแสวงหาเขาเปิดใจและเขาอยากจะรู้จักกับพระเจ้าพระคุณจะไปถึงคนเหล่านั้นด้วยเช่นเดียวกันและพระเจ้าทรงสำแดงฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์กับเขาเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญมากว่าชีวิตคริสเตียนเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีชีวิตใกล้ชิดติดสนิทพระเจ้าและ เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เสมอ เราเห็นว่าการสำแดงของพระเจ้าจึงไม่ได้ จำกัดอยู่เพียงแค่ เรื่องด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นเหตุการณ์ตอนนี้พระเจ้าสำแดงกับเปโตรผ่านทางนิมิตพระเจ้าอาจสำแดงกับเราผ่านทางความฝันผ่านทางพระวจนะผ่านทางการตรัสของพระองค์โดยตรงมาถึงชีวิตของเราเราได้ยินเสียงพระเจ้าในหัวใจของเราหรือผ่านทางพระคำของพระเจ้าในคำเทศนาในวันอาทิตย์หรือคำสอนของพระองค์พระเจ้าสามารถสำแดงกับเราในหลายๆทางด้วยกันและสิ่งนี้ได้ยืนยันให้เห็นว่าพระเจ้าอยากจะพูดกับคนของพระองค์ถ้าพี่น้องเปิดใจออกและให้พระเจ้าทรงเปิดเข้ามาในชีวิตเราจะสัมผัสถึงการสำแดงที่มาจากพระเจ้าฉะนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีชีวิตใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์เดินติดตามพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอเรามาร่วมกันในรายการใหม่ทุกเช้าเพราะเรามีหัวใจเดียวกันที่เราปรารถนาอยากจะใกล้ชิดพระเจ้าอยากแสวงหาพระองค์ในทุกๆวันใครก็ตามที่เดินติดตามพระเจ้าด้วยความยำเกรงเหมือนอย่างนายร้อยโคเนเลียสแม้เป็นคนต่างชาติพระเจ้าจะสำแดงกับเขาพระเจ้าจะทรงเปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์กับทุกๆคนที่เปิดใจแสวงหาและยำเกรงพระองค์เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักให้เรามีหัวใจที่ยำเกรงพระเจ้าในทุกๆวันให้เราตั้งใจติดตามพระเจ้าแสวงหาพระองค์มีชีวิตใกล้ชิดกับพระองค์อย่างสม่ำเสมอและยิ่งเราใกล้ชิดพระเจ้ามากเท่าไหร่นะครับเราจะสัมผัสถึงการสำแดงของพระเจ้าในวิถีทางต่างๆที่พระองค์จะเปิดเผยให้เรารู้ผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะรู้น้ำพระทัยพระเจ้าในชีวิตส่วนตัวของเราใช่ไหมครับเราอยากมีประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงสำแดงหนทางให้ความมั่นใจกับเราว่าจะเดินไปในทางไหนดีนี่คือสิ่งที่สำคัญมากเลยว่าทุกๆการตัดสินใจของเราจะไม่ผิดพลาดและเราจะมั่นใจได้เมื่อเรามีพระเจ้าทรงนำและสำแดงกับเรา การที่เราจะสามารถสัมผัสถึงการสำแดงและการทรงนำของพระเจ้าอย่างชัดเจนมากขึ้นขึ้นอยู่กับชีวิตของเราที่เดินติดตามพระเจ้าถ้าเราใกล้ชิดติดสนิทพระองค์ เราจะไวต่อเสียงของพระองค์เราจะไวต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์และการสำแดงที่มาจากพระเจ้าวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องนะครับให้เรามีชีวิตที่ตั้งใจที่จะมีวินัยในฝ่ายวิญญาณในการเข้าเฝ้าพระเจ้าทุกวันอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยวอย่าทำเป็นเพียงแค่กิจวัตรอย่างหนึ่งเท่านั้นแต่ให้เราทำด้วยหัวใจที่กระตือรือร้นร้อนรนปรารถนาจะเข้าเฝ้าพระเจ้าในทุกๆวันผมเชื่อเหลือเกินว่าพระเจ้าจะพูดกับเราพระเจ้าจะเสริมกำลังเราและประทานความมั่นใจกับเราที่จะก้าวเดินไปในอนาคตข้างหน้าที่ยังมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับให้เราได้มีประสบการณ์ในการสำแดงของพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นผ่านชีวิตของเราที่ใกล้ชิดพระเจ้าติดสนิทกับพระองค์มีวินัยในฝ่ายวิญญาณกับพระเจ้าอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเห็นว่าพระเจ้าทรงโปรดได้ให้ความเข้าใจกับเราในชีวิตคริสเตียนว่าข่าวประเสริฐของพระองค์ได้มาถึงเราทุกคนไม่เว้นแม้แต่ชนชาติใดเราจึงต้องตั้งใจกับพระเจ้าว่าเราอยากจะประกาศข่าวประเสริฐไปสู่คนทุกชาติทุกภาษาเราอยากจะนำข่าวดีแห่งความรอดนี้ไปยังทุกๆคนไม่เว้นแม้แต่คนเดียวที่เราปรารถนาอยากให้เขาได้รับความรอดเพราะฉะนั้นวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องจริงๆครับว่าขอพระเจ้าใช้เราที่จะเห็นการสำแดงจากพระเจ้าขอพระเจ้าใส่ภาระใจกับเราที่จะนำข่าวดีไปถึงทุกชนชาติที่เราจะไม่มีสิ่งใดปิดกั้นไม่มีใครที่เราบอกว่าคนนี้ไม่สมควรได้รับความรอดแต่พระเจ้าทรงประทานพระคุณให้กับเราทุกคนแม้กระทั่งตัวเราเองที่เป็นคนบาปพระเจ้าทรงให้สิทธิพิเศษนี้กับเราด้วยวันนี้จึงอยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องจริงๆว่าพระเจ้านั้นปรารถนาที่จะให้เรานั้นได้มีชีวิตที่เติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณเดินติดตามพระเจ้าอย่างหนักแน่นมั่นคงอย่าให้มีสิ่งใดที่มาดึงดูดเราให้ ดึงความสนใจออกไปจากวิถีทางของพระเจ้าเป็นอันขาดโลกนี้มักจะมีเรื่องที่ทำให้เราเกิดความวุ่นวายมีปัญหามีภาระมีสิ่งที่ต้องแบกต้องรับผิดชอบต้องแก้ไขทุกๆวันจะมีสิ่งดึงดูดความสนใจเราอยู่เสมอให้ห่างไกลไปจากการเดินติดตามพระเจ้าอย่างใกล้ชิดพี่น้องครับนี่เป็นสิ่งที่ท้าทายใจเราเป็นอย่างยิ่งในแต่ละวันแต่ละวันที่เราดำเนินชีวิตอยู่นั้นพี่น้องครับเราตื่นเช้าขึ้นมาสิ่งแรกที่เราปรารถนาจะทำคืออะไรนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากว่าเราควรจะให้สิ่งแรกคือการที่เราได้พบกับพระเจ้าได้เข้าเฝ้าพระเจ้าก่อนถ้าเราเริ่มต้นด้วยพระเจ้าส่วนที่เหลือทั้งวันนั้นเราจะเห็นการรับรองจากพระองค์จึงอยากจะหนุนใจพี่น้องจริงๆครับว่าอย่าให้มีสิ่งใดมาดึงความสนใจเราไปจากการแสวงหาพระเจ้าในทุกเช้านะครับให้เราตั้งใจจัดเวลาตั้งเวลาเจาะจงที่จะพบกับพระเจ้าอยู่เสมอให้เราได้มีประสบการณ์ในการสำแดงกับพระเจ้ามีชีวิตที่เต็มล้นอยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทุกๆวันให้พระองค์ทรงโปรดเติมเต็มหัวใจของเราเพื่อเราจะมีประสบการณ์ในการสำแดงกับพระเจ้าเหมือนอย่างคนในพระคัมภีร์เหมือนอย่างเปโตร ที่เขามีประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงสำแดงนิมิตกับเขาผมเชื่อว่าเราเป็นความตื่นเต้นในชีวิตคริสเตียนที่เราได้รับการสำแดงจากพระเจ้าได้มีประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงเปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเราทุกๆวันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักครับ วันนี้พระเจ้าตั้งใจที่อยากจะให้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะเริ่มต้น ตั้งใจสัญญากับพระเจ้าจริงๆที่เราจะแสวงหาพระองค์อย่างสม่ำเสมอ นมัสการพระเจ้าทุกๆวันอ่านพระคัมภีร์และมีชีวิตที่กระตือรือร้นในฝ่ายจิตวิญญาณขอให้ไม่ว่าเราจะมีภาระมีความรับผิดชอบอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของเรามากมายอย่าให้สิ่งนั้นทำให้เราเกิดความกังวลสับสนเกิดความรู้สึกทุกข์ใจใครก็ตามที่มีความรู้สึกตึงเครียด หรือมีความรู้สึกกดดันจากภาระปัญหาจากครอบครัวจากหน้าที่การงาน หรือจากสิ่งต่างๆรอบตัวเราหรือสภาพสังคมแม้กระทั่งเรื่องของการเมืองการปกครองหรือสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่หรือโรคภัยไข้เจ็บโควิด -19 ที่ผ่านมาเราอาจจะเจอผลกระทบไม่มากก็น้อยแต่พี่น้องครับถ้าเรามีชีวิตที่จดจ่อโฟกัสอยู่ที่พระเจ้าจดจ่ออยู่ในการทรงนำของพระองค์ในแต่ละวันขอให้เรามั่นใจเถอะครับว่าพระเจ้าทรงรับรองทรงจัดเตรียมและทรงจัดสรรสิ่งดีที่สุดไว้ให้กับลูกของพระองค์เสมอพระเจ้าจะทรงช่วยเราให้ได้มีประสบการณ์แห่งฤทธิเดชของพระองค์และการทรงนำของพระเจ้าทุกๆวันเพราะฉะนั้นผมจึงเชื่อว่าถ้าเรายำเกรงพระเจ้าเราเกรงกลัวพระองค์เหมือนอย่างนายร้อยโคเนลิอัสแม้เขาเป็นคนต่างชาติที่ถูกมองข้ามแต่พระเจ้าไม่เคยมองข้ามชีวิตของเขาพี่น้องที่รักครับวันนี้พระเจ้าไม่เคยมองข้ามชีวิตของเราขอเพียงแต่แค่เรายำเกรงพระองค์ตั้งใจดำเนินชีวิตอยู่ในความชอบธรรมและแสวงหาพระเจ้าอย่างจริงใจพระเจ้าจะทรงเปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์กับเราพระองค์จะประทานความรอดให้กับคนทุกคนที่ยำเกรงพระเจ้าและแสวงหาพระองค์วันนี้ขอให้เราตั้งใจนะครับมีชีวิตที่แสวงหาพระเจ้าจริงๆและมีประสบการณ์ในฤทธิเดชของพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นผมอยากอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกท่านและผมก็อธิษฐานเผื่อตัวเองอยู่เสมอและครอบครัวด้วยว่าให้เราได้มีประสบการณ์ในการสำแดงจากพระเจ้าให้เราตระหนักอยู่เสมอว่าเรามีหน้าที่ภารกิจที่สำคัญที่ไม่เพียงแค่รับการเติมเต็มด้วยสันติสุขด้วยความรักของพระเจ้าเรามีพลังมีกำลังในฝ่ายวิญญาณทุกๆวันเพียงเพื่อตัวเราเองเท่านั้นแต่วันนี้พระเจ้าต้องการประทานกำลังให้กับเราเพื่อเราจะรับใช้พระองค์เพื่อเราจะปฏิบัติและออกไปนำข่าวดีไปสู่ชนทุกชาติทุกภาษาใครก็ตามที่ดูเหมือนว่าอยู่ในความบาปเป็นมลทินและดูเหมือนไม่สมควรจะรับความรอดจากพระเจ้าเลยแต่บัดนี้พระเจ้าบอกว่าพระคุณของพระองค์ไปถึงคนเหล่านั้นทุกคนแล้วขอให้เรามีใจแบบนั้นนะครับที่อยากจะประกาศข่าวประเสริฐอยากจะเป็นพยานถึงความรอดมีความตั้งใจอยากเห็นคนไทยพี่น้องที่รักบัดนี้คนไทยต้องการความรอดครับเรามีคริสเตียนที่เดินติดตามพระเจ้าไปนมัสการพระองค์ผมไม่รู้ว่ามีประมาณทั้งหมด กี่คนแล้วในปัจจุบันนี้นะครับแต่เท่าที่ทราบยังไม่ถึง 1% ที่คนได้รับความรอดในประเทศไทยนี่เป็นภาระใจอันใหญ่หลวงของเราทุกคนที่จะมีส่วนร่วมหลายท่านได้ไปร่วมงานคอนเกรสที่ผ่านมานะครับเรามีภาระใจ111ด้วยกันนะครับและผมเชื่อว่านี่คือภาระใจที่เราอยากเห็นคนไทยนับล้านคนได้มารู้จักความจริงในพระเจ้าเราอยากเห็นคริสตจักรนับหมื่นแห่งมีศิษยาภิบาลมีผู้รับใช้พระเจ้าเป็นหมื่นหมื่นคนที่ลุกขึ้นนำคริสตจักรพาผู้คนออกไปเดินติดตามพระเจ้ารับใช้พระองค์และประกาศข่าวประเสริฐขอให้พี่น้องได้อธิษฐานร่วมกันในหัวข้อนี้ที่สำคัญมากและเราอยากจะเห็นร่วมกันไม่ว่าพี่น้องอยู่ในคริสตจักรใดอยู่ในสังกัดไหนก็ตามเราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและเป็นหนึ่งเดียวในฐานะลูกของพระเจ้าที่อยากจะนำความรอดนำข่าวดีและนำข่าวประเสริฐมาถึงชีวิตของคนไทยที่เรารักทุกคนนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อสิ่งแรกเลยครับให้ประเทศไทยมี 7,000 นักอธิษฐานมี1ล้านผู้เชื่อ 10,000 ผู้รับใช้และ 10,000 คริสตจักรข้าแต่พระเจ้าเราเชื่อในพระองค์และเรารู้ว่าพระเจ้ารักคนไทยพระเจ้ารักประเทศไทยพระเจ้าทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าที่ทรงประทานสิทธิพิเศษให้ข้าพระองค์ได้มารับความรอดรู้จักความจริงในพระองค์และได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าบัดนี้ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยคนไทยเมตตาเถิดที่เราจะเห็นอาณาจักรของพระเจ้ามาตั้งอยู่และขยายแผ่นดินของพระองค์ไปยังทุกที่ทุกแห่งทุกจังหวัดทุกอำเภอและขอเมตตาที่เราจะเห็นนักอธิษฐานลุกขึ้นแสวงหาพระองค์อย่างร้อนรนอย่างกระตือรือร้นและตั้งใจแสวงหาพระเจ้าเพื่อจะร้องทูลต่อพระองค์เพื่อประเทศไทยอย่างน้อย 7,000 คนที่เป็นนักอธิษฐานและขอพระเจ้าช่วยเราจะเห็นคนไทยมากขึ้นและมากขึ้นและมากขึ้นถึง1ล้านคนเป็นอย่างน้อยที่จะมารับความรอดในปีนี้ขอพระองค์ทรงอวยพระพรที่จะเห็นคริสตจักรขยายออกไปไปตั้งอยู่ตามที่ต่างๆมากมายขอพระองค์ทรงอวยพรมี 10,000 ผู้รับใช้พระเจ้าที่จะออกไปตั้งคริสตจักร 10,000 แห่ง ในประเทศไทยของเราขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่เราจะร้องทูลแสวงหาพระเจ้าด้วยหัวใจเดียวกันที่อยากจะเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงๆเราเชื่อพระเจ้าขอเทพระพรลงมาเหนือประเทศไทยของเราขออวยพระพรชีวิตของเราทุกคนที่จะเป็นเกลือเป็นแสงสว่างและนำพาชีวิตของผู้คนรอบตัวเราได้เห็นพระเจ้าผ่านชีวิตของเราพระเจ้าขอทรงเมตตาเปลี่ยนแปลงพลิกฟื้นชุมชนของพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดประทานหัวใจใหม่แก่ทุกคนและผู้เชื่อของพระองค์นั้นที่จะมีหัวใจมีภาระใจมีความกระตือรือร้นที่จะลุกขึ้นประกาศข่าวดีผ่านชีวิตผ่านความรักผ่านหัวใจผ่านการเป็นเกลือและแสงสว่างไปสู่สังคมในโลกนี้และในประเทศไทยที่เรารักอย่างแท้จริงเราขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าพี่น้องที่รักเราจะอธิษฐานในหัวข้อต่อไปนะครับอยากจะให้คริสตจักรผู้นำผู้เชื่อนะครับเฝ้าระวังอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอเพื่อเราจะไม่ประมาทต่อการทดลองการล่อลวงการดึงดูดความสนใจเราให้หลงไปจากทางของพระเจ้าวันนี้ขอพระเจ้าช่วยจริงๆแม้เราเป็นคริสเตียนแม้เรารู้จักพระเจ้าแล้ววันนี้เราจะไม่ประมาทครับและเราจะอธิษฐานเผื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้รับใช้พระเจ้าผู้นำคริสตจักรนะครับซึ่งเป็นเหมือนกับผู้ที่อยู่ด่านหน้าที่จะต้องปะทะกับสงครามฝ่ายวิญญาณต่อสู้กับผีมารซาตานเพื่อจะปกป้องดูแลคริสตจักรของพระองค์และเราอธิษฐานเผื่อด้วยกันในเวลานี้นะครับข้าแต่พระเจ้าขอทรงเมตตาที่คริสตจักร โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำฝ่ายวิญญาณที่จะนำพาฝูงแกะของพระเจ้านั้นเขาจะรับการปกป้องดูแลขอทรงโปรดเมตตาที่จะ ให้เขาสามารถชนะการทดลองจะไม่ ตกอยู่ในการทดลองและการล่อลวงใดๆทั้งสิ้นขอดูแลคุ้มครองพิทักษ์รักษาชีวิตของผู้รับใช้ของพระเจ้าทุกท่านที่จะมีหัวใจที่เต็มล้นด้วยความรักของพระเจ้าและมีชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งในการนำคริสตจักรไปสู่เป้าหมายและน้ำพระทัยของพระองค์และขออวยพรผู้เชื่อทุกท่านที่จะมีหัวใจกระตือรือร้นในการลุกขึ้นแสวงหาพระเจ้าอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอเพื่อเขาจะรักษาชีวิตไม่ตกอยู่ภายในการทดลองหรือการล่อลวงใดๆที่มารซาตานพยายามหยิบยื่นเข้ามาในโลกใบนี้ขอพระเจ้าทรงเมตตาอวยพระพรขอทรงโปรดให้คนของพระเจ้ามีค่านิยมตามแบบพระวจนะของพระองค์ไม่ไปรับเอาค่านิยมที่ผิดๆหรือสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่มาทำลายความเชื่อแต่ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่เขาจะยึดมั่นในพระวจนะยึดมั่นในความเชื่อและยึดมั่นในค่านิยมตามพระวจนะของพระองค์เชื่อฟังพระคำของพระเจ้าสูงสุดอย่างแท้จริงเราอธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าพี่น้องที่รักเรากำลังอยู่ในช่วงมีการเปลี่ยนผ่านทางด้านการเมืองการปกครองเราเพิ่งผ่านการเลือกตั้งไปนะครับขอพระเจ้าเมตตา ที่เราจะอธิษฐานเผื่อด้วยกันในเวลานี้ว่าเราจะเห็นไม่ว่าใครก็ตามที่จะเป็นรัฐบาลนะครับที่จะออกกฎหมายต่างๆนั้นให้อยู่ในหลักการของพระเจ้านะครับถ้าสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องผิดศีลธรรมหรือผิดคุณธรรมต่างๆขอพระเจ้าทรงระงับยับยั้งและประทานสติปัญญาให้กับเจ้าบ้านผ่านเมืองที่จะมีคุณธรรมมีจริยธรรมและมีการดำเนินชีวิตที่เหมาะสมนะครับในการนำในการปกครองประเทศชาติบ้านเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายด้านไหนก็ตามนะครับเช่นกฎหมายการสมรสการค้าประเวณีบ่อนการพนันสิ่งต่างๆที่ทำลายชีวิตของผู้คนแม้ว่า ดูเหมือนเป็นประโยชน์ก็ตามในเรื่องของเศรษฐกิจแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือชีวิตภายในขอพระเจ้าทรงช่วยที่บ้านเมืองของเราจะรับการปกครองผ่านทางผู้นำที่ชอบธรรมและมีคุณธรรมจริงๆและเดินตามหลักการพระเจ้าขอให้กฎหมายทุกอย่างอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์พระเจ้าเราวิงวอนเราอธิษฐานเราทูลขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรที่จะประทานสติปัญญาให้กับเจ้าบ้านผ่านเมืองที่เขาจะนำ และปกครองบ้านเมืองโดยธรรมและจะมีการออกกฎหมายผ่านกฎหมายต่างๆที่ถูกต้องตามหลักการของพระเจ้าตามหลักการพระคัมภีร์และเป็นผลดีต่อชีวิตของผู้คนจริงๆและเป็นสิ่งที่ไม่เพียงแค่ผลดีเรื่องเศรษฐกิจเท่านั้นแต่เป็นผลดีต่อชีวิตภายในที่ยั่งยืนกว่าและชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยคุณธรรมจริยธรรมของผู้คนในสังคมบ้านเมืองของเราขอพระเจ้าทรงอวยพระพรในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนอยากให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อให้ พระเจ้าทรงเมตตาให้คนไทยของเราเนี่ยมีสติปัญญาในการที่จะสามารถพัฒนาบ้านเมืองทั้งด้านเทคโนโลยีด้านนวัตกรรมต่างๆสิ่งประดิษฐ์ที่มีผลต่อระดับโลกนะครับเพราะเราเชื่อว่าคนไทยทุกคนนั้นมีสติปัญญาครับและเราก็สามารถที่จะไปยืนอยู่บนเวทีโลกและเป็นที่ประจักษ์ของคนทั่วไปได้ขอพระเจ้าประทานความเจริญรุ่งเรือง ใน ด้านฝ่ายกายภาพซึ่งมาจากชีวิตภายในของผู้คนที่ได้เห็นพระพรพระคุณของพระเจ้าด้วยเพราะเราเชื่อว่าพระเจ้าไม่เพียงแค่อวยพรในฝ่ายวิญญาณนะครับพระเจ้าทรงอวยพรและดูแลเราและเลี้ยงดูเราในฝ่ายกายภาพเราอยากเห็นประเทศไทยพัฒนาด้วยเราอยากเห็นประเทศไทยนั้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นและ เมื่อเขาเจริญรุ่งเรืองแล้วเขาจะ ขอบคุณพระเจ้าและเขาจะเห็นพระเจ้าทรงอวยพรเพราะชีวิตของผู้คนที่เดินในหลักการของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานทูลขอทรงโปรดเมตตาทรงโปรดอวยพระพรให้พี่น้องคนไทยที่จะมีประสบการณ์ที่พระเจ้าอวยพรให้มีสติปัญญามี สติปัญญาในการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองในด้านนวัตกรรมในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่สามารถไปยืนอยู่บนเวทีโลกและเป็นพระพรกับผู้คนมากมายขออวยพรคนไทยขออวยพรพี่น้องของเราญาติสนิทมิตรสหายของเราอวยพรคนต่างๆที่จะรับการพัฒนาด้านการศึกษาเด็กนักเรียนนักศึกษาจะรับการเรียนรู้แล้วก็ทางด้านการศึกษาที่จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นและเป็นพระพรต่อประเทศชาติบ้านเมืองไปถึงเวทีระดับโลกได้จริงๆเราอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรลูกหลานของเราที่เขาจะเติบโตขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ดีงามและสังคมที่ดีงามรวมทั้ง การพัฒนาด้านการศึกษาที่ส่งผลต่อการพัฒนาด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆที่นำความเจริญรุ่งเรืองมายังประเทศชาติบ้านเมืองของเราอวยพรลูกหลานของเราด้วยเถิดพระบิดาเจ้าค่ะเราทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน พี่น้องที่รักเราตั้งใจที่อยากจะเห็นคริสตจักรของพระเจ้าไปตั้งอยู่ในทุกที่ทุกแห่งทุกถิ่นฐานตำบลเราอยากเห็นคริสตจักรอยู่ที่ใดความเจริญเกิดขึ้นที่นั่นเพราะเราเชื่อว่าเมื่อมีคริสตจักรของพระเจ้าอยู่ที่ไหนพระเจ้าทรงสถิตอยู่และพระเจ้าจะอวยพระพรไม่เพียงแค่คริสตจักรของพระองค์แต่สังคมรอบๆก็จะรับพระพรผ่านทางคริสตจักรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงมีความเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรให้มีคริสตจักรในทุกที่ทุกแห่งให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรโดยเฉพาะเจาะจงนะครับในพื้นที่บางพื้นที่ที่ยังไม่มีคริสตจักรนะครับอธิษฐานเผื่อ3จังหวัดภาคใต้นะครับผมเป็นคนใต้นะครับและผมก็มีภาระใจที่อยากเห็นภาคใต้ได้รับพระพรด้วยและเชื่อว่าพระเจ้าจะนำความรักของพระองค์และพี่น้องคนไทยจะนำความรักของพระเจ้าไปยัง พื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับอยากให้ฐานเผื่อนราธิวาสยะลานะครับ <coughs> แล้วก็ปัตตานีโดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาสยังมีหลายพื้นที่เลยที่ ยังไม่มีคริสตจักรของพระองค์นะครับอยากให้เราอธิษฐานเผื่ออำเภอจะแนะตากใบบาเจาะยีงอระแงะรือเสาะศรีสาครสุขิรินสุไหงปาดีสุไหงโกลกเจาะไอร้องอำเภอเมืองนะครับแล้วก็อำเภอแว้งเราจะมีกลุ่มเล็กๆนะครับมีกลุ่มคริสตจักรเล็กๆอยู่แต่เราอยากเห็นคริสตจักรที่แข็งแรงเกิดขึ้นและบางที่ไม่มีคริสตจักรเลยแล้วเราเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรให้มีคริสตจักรของพระองค์มาตั้งอยู่และจะเห็นความเจริญรุ่งเรืองในฝ่ายจิตวิญญาณชีวิตของผู้คนจะรับพระพรเมื่อเขาได้พบความรอดในพื้นที่เหล่านั้นด้วยข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าเมตตาอวยพระพรที่เราจะอธิษฐานเฉพาะเจาะจงเผื่อพื้นที่ที่ยังไม่มีคริสตจักรของพระองค์ไปตั้งอยู่โดยเฉพาะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ขอพระเจ้าเมตตาทุกอำเภอที่เรากล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ให้ได้เห็นผู้คนมารับความรอดเห็นคริสตจักรของพระเจ้าไปตั้งอยู่ที่นั่นและนำความรักความสงบสุขความเจริญรุ่งเรืองในจิตวิญญาณของผู้คนและสันติสุขบังเกิดขึ้นในพื้นที่เหล่านั้นขออวยพรที่จะมีผู้รับใช้ของพระเจ้ามีพี่น้องผู้เชื่อที่ประกาศข่าวประเสริฐและตั้งใจอุทิศตนอธิษฐานเผื่อพื้นที่เหล่านี้และประกาศข่าวประเสริฐนำความรักของพระเจ้าและตั้งคริสตจักรของพระองค์ที่นั่นขอพระเจ้าทรงอวยพรที่เราจะเห็นข่าวดีแห่งความรอดของพระเจ้าไปถึงคนทุกชาติทุกภาษาในประเทศไทยด้วยขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรเราร่วมกันเราทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพี่น้องที่ร่วมติดตามในรายการใหม่ทุกเช้านะครับหวังว่าวันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่พระเจ้าจะประทานความสดใหม่และพี่น้องจะเริ่มต้นวันใหม่ร่วมกันผ่านทางการเข้าเฝ้าพระเจ้าในวันนี้แล้วพระเจ้าจะอวยพรตลอดทั้งวันนี้ให้พี่น้องได้เห็นประสบการณ์แห่งพระคุณของพระเจ้าผ่านทางการงานและครอบครัวของเราด้วยขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับสวัสดีครับ
Praise Station.